เราเคยทำรถไฟ Ghost Rider ไปแล้ว วันนี้ผมจะมาทำรถไฟเกาะลวดหนามนะครับ โดยจะใช้อาชีพลูกกลิ้งสูงหรือว่า High Roller นะครับทุกคน เอาล่ะครับ ได้เวลาไปตะลุยกันฝากกระทืบไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะครับ มาดูว่ารถไฟเราจะเป็นรถไฟเกาะลวดหนามที่ดีที่สุดใน Dead Rails Alpha เกมนี้ได้หรือเปล่าครับ ไปรับชมกันเลยครับทุกคน ก่อนเข้าเกมผมก็ได้ซื้อของติดไม้ติดมือมานิดหน่อยนะครับ ก็ตั้งตัวได้ครับ <laughs> นิดหน่อยจริงหรือเปล่านี่ทุกคนคือแบบตั้งตัวได้เลยนะครับ เออโอเคก็น่าจะนิดหน่อยอยู่มั้ง <laughs> อย่างน้อยเราก็แบบโอเค ผมก็ซื้อถ่านหินมาประมาณห้าก้อน แล้วก็กระสุนอ่าซื้อกระสุนมาด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนัด เดี๋ยวจะลองไปขายก่อนครับว่าเราจะได้สักกี่บาท เราจะได้ห้าสิบบาทรวมแล้วเป็นเก้าสิบห้าเอ้ยไม่ใช่ทุกคนมันต้องเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ เอาล่ะกระสุนเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบนัด เราสามารถบุกหมู่บ้านซอมบี้ได้หนึ่งหมู่บ้านเลย แล้วก็ โอ้โหต้องซื้อถ่านหินหนึ่งเหรอ อ่าซื้อลวดหนามเลยแล้วกัน <laughs> เรามีถ่านหินห้าแล้ว ซื้อลวดหนามไปเลยอ่าแป๊บนึงนะ ดูซิว่าจะซื้อแล้วตังค์เหลือเท่าไหร่ ซื้อลวดหนามไปก่อนเยอะๆเลยครับทุกคนวันนี้รถไฟเกาะลวดหนามของเรา โอเค ซื้อแล้วเรียบร้อยได้มาประมาณสี่ลวดหนามก่อนในการเริ่มต้นของเรา โอเค ติดไว้ประมาณนี้ แล้วก็ มุมนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองประมาณนี้ ด้านล่างเอาเป็นแบบแนวนอน ด้านบนเอาเป็นแนวตั้งนะครับ เผื่อเขาจะขึ้นไม่ได้ นี่ไงทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเป็นแนวนี้นะครับ คือแบบด้านล่างกับด้านบนอย่างเงี้ย เดินมาปุ๊บหัวติดเลย นี่แหละ เราเราลองประมาณนี้ดูซิว่าเรามีกี่อัน แบบนี้ไว้ แต่ก็จะเปลืองหน่อยนะทุกคน นี่แหละประมาณนี้แหละ เวลาเขาเดินมาปุ๊บก็จะกระโดดอ๋อกระโดดขึ้นได้เลยนี่ว่า <laughs> สรุปแล้วมันได้หรือเปล่านะพี่ชายไปทุกคน ออกไปหาตังค์เพิ่มครับ เช้าแล้วโอเค เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยบุกหมู่บ้านต่อ อันนี้เป็น General Store โอเค โอ้ย โอ้ ทุกคนผมผมจะบอกทริคในการยิงซอมบี้ก่อนนะครับ ให้ยิงขา เอายิงขาไม่ติด โอ้โห ผมตาย บ้า <laughs> ซอมบี้เกาะมันตึงจังวะทุกคน บ้าน่ะ โอ้โห เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ซอมบี้เกาะ เจอพี่ไปไอ้น้อง โอเค ถ้าเกิดผมบุกหมู่บ้านนี้ชนะผมก็น่าจะได้ของเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวต้องรีบหน่อยครับ ไม่รู้ว่าเช้านี้จะเป็นคืนของอะไร ทำการบุกธนาคารแรก สามสี่สามห้าสอง โอเค เอาทุกอย่างที่ขายได้นะครับทุกคนแล้วผมก็จะออกไป คืนอะไรเอ่ย โอ้คืนมนุษย์หมาป่ามาแล้วทุกคนออกเดินทางดีกว่า <laughs> ไปทุกคนเข้าจุด save หนึ่งหมื่นเมตรกันครับผมจะไปขายของให้หมดเลย ถึงแล้วครับจุด save หนึ่งหมื่นเมตรของเราเดี๋ยวผมต้องขายของให้ทั้งหมดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยไปลุ้นกันว่า จะมีลวดหนามขายให้เราหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนว่าเราจะเจอยูนิคอร์นทุกคน เอ้ยของดีผมมาแล้วยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นอยู่ในหมู่บ้านเรา โอ้โห ได้ตังมาฟรีๆหลายร้อยแล้วครับทุกคนปกติประมาณสองร้อยห้าสิบนะแต่ว่าผมเอา high roller มาก็น่าจะได้หลายร้อยอยู่น่าจะประมาณสักสามร้อยอยู่ โอเคโอ้โหตังเยอะอยู่นะ กองเต็มพื้นเลยตอนนี้มีแต่ตังครับมีแต่ตังมีแต่เงินมีแต่ทองทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง มาเดี๋ยวผมขายม้ายูนิคอร์นด้วย เลยละกันนี่ไง <laughs> ขายม้ายูนิคอร์นเลยละกันทุกคนเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ม้ายูนิคอร์นขายตัวเองนะครับสามสองหนึ่ง เรียบร้อยอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับเขาวิ่งเข้าไปเองผมไม่เกี่ยว <laughs> เมื่อกี้เขาวิ่งเข้าไปเองเลยครับ โอเคเรียบร้อย มาครับทุกคนขายหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้เรามีเงินแค่สิบห้าเหรียญนะครับมาดูว่าทั้งหมดเราจะได้สักกี่บาท ก็น่าจะเกินพันอ่ะ ผมว่าทะลุพันแน่นอนหรือเปล่านะ โอ้แต่ว่าในกระเป๋าเราผ้าพันแผลเยอะมากเลย <laughs> โอ้โหนี่ตังเหรอครับเนี่ย ทุกคนทะลุแน่นอนครับทะลุพันหนึ่งแน่นอน quest สำเร็จแน่นอน quest แบบมีเงินเกิน หนึ่งพัน บาททุกคนเตรียมดูเลยนะครับคือแบบทำ quest เสร็จด้วยนะครับระหว่างเราแค่แบบมาทำรถไฟเทปๆของเรา <laughs> อุ้ยเราจะ quest เราจะเสร็จด้วยเหรอครับเนี่ยเจ๋งว่ะทุกคน เรียบร้อยครับเห็นว่าทุกคนมีเงินมากกว่า หนึ่งพัน ในหนึ่งเกมนะครับได้สิบห้าเงินแดงแล้วก็สามเหรียญเกียรติยศว้าวเจ๋งว่ะ โอ้ my god ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่าโอ้นี่ไงปืนลูกโม่ครับทุกคนผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเรามีละ ขายได้มาอีก โอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทุกคน มีหรือเปล่าครับโอ้โหโชคดีครับทุกคนมาเสร็จตั้งแต่ตอนนี้แน่นอนผมว่า เดี๋ยวทำการซื้อเยอะเลย ซื้อทีละสิบทีละสิบนะครับแล้วก็ประกอบทีละสิบทีละสิบไปเรื่อยๆโอ้ได้เยอะนะครับทุกคนได้เยอะอยู่อันละยี่สิบก็ได้ประมาณหลายอันอยู่อ่ะไม่รู้ว่ากี่อันนะครับเพราะว่าเรามีตังค์ตั้งพันห้า <laughs> น่าจะได้เกือบเต็มคันพอดีแหละมั้ง เดาดูก่อน ตอนนี้ซื้อสิบอันก็หมดประมาณสองร้อยใช่แล้วสิบอันก็สองร้อย หลังจากที่ทำรถไฟครับทุกคนได้ประมาณนี้เลยผมรู้สึกว่ามันเยอะมากๆนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังทุกคน <laughs> มันมีทั้งแบบลวดหนามที่เป็นสีดำแล้วก็ที่แบบเป็นสีขาวนะครับคือฝั่งขวาเต็มแล้วแต่ฝั่งซ้ายก็เต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหลือแค่ส่วนนี้ที่ยังไม่แน่นโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตะลุยที่แปดสิบกิโลเมตรเลยละกันว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเยอะมากเลยนะประมาณนี้โอเคเอามาประมาณนี้ละกันดูดีว่าเขาจะออกช่องเล็กได้เปล่า เขาออกช่องเล็กได้ปะเขาออกได้เขาออกได้เขาออกได้ออกได้ประมาณนึง เดี๋ยวจะหลอกล่อมาเยอะๆเลยละกัน <laughs> มาครับทุกคนมาดูซิว่า รถไฟหุ้มเกาะซอมบี้ของเรานั้นจะช่วยได้หรือเปล่า หุ้มเกาะลวดหนามกันซอมบี้นะรถไฟเราจะช่วยได้แค่ไหน โอเคโอ้โหทุกคนครึ่งหลอดนะ โอ้ยไม่ธรรมดานะครึ่งหลอดเลยนะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรถไฟดิโอ้โห โอ้โห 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 มันมีตัวที่สามารถขึ้นได้อยู่แต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาขยับเขาก็โดนลวดหนามของเรานั่นเองโอ้ยได้อยู่นะทุกคนไม่แย่เลยนะ วิ่งให้เขามาติดตรงรถไฟของเราได้ไงเห็นปะทุกคนคือถ้าเกิดเขาขยับปุ๊บเขาเขาจะโดนเลย เดี๋ยวผมลองให้เขาแบบ ว้า ผมนี่แหละโดนตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ซอมบี้โดนนะผมโดนแทน มาแล้วน้อง โอ้โหมันไวมากทุกคนซอมบี้วิ่งไวมาก ผมต้องทำการยิงก่อนสองตัวนี้ไวมาก <laughs> อุ้ยแต่ว่าจัดการได้เยอะมากนะครับทุกคนเห็นปะซอมบี้ติดรถแบบเยอะมาก ดูว่ะยังเหลือด้านหน้านะครับที่แบบยังไม่ขยับแต่ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่รถไฟอ่ะทุกคนว่ามันจะตุยไหมรถไฟฝูงซอมบี้ของเราไม่ใช่สิรถไฟเกาะลวดหนาม โอ้โห <laughs> ทุกคนมันมีซากซอมบี้ตืมเลยอ่ะ มันก็จะมีบางอันที่แบบหลุดล่อนออกไปนะครับทุกคนเวลาโดนซอมบี้ ใช่แล้วเวลาแบบโจมตีซอมบี้เสร็จแล้วมันก็มีบางอันที่หลุดล่อนออกไปแล้วตอนนี้ผมแบบพกแบบ <laughs> พกเชื้อเพลิงมาเยอะมากนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมตั้งใจจะตะลุยไปที่ แปดหมื่น เมตรเลยแล้วกันทุกคนปะเอารถไฟ หุ้มเกาะลวดหนามของเราไปชนะแปดสิบกิโลเมตรกัน เจ็ดหมื่นแปดพัน เมตรครับทุกคนถึงแล้วด้านหน้าเราคือจุดจบแล้วนะครับแปดสิบกิโลเมตรนั่นเองหรือว่า แปดหมื่น เมตรนั่นเองครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วทุกคนเช้าพอดีเลยโอเค เรามากับรถไฟของเรานะครับรถไฟหุ้มเกาะลวดหนามตอนแรกเราจะต้องจัดการไอ้พวกที่อยู่บนนี้ก่อนเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคนดู ตอนแรกผมจะต้องจัดการไอ้พวกที่อยู่บนป้อมก่อนนะครับสองตัว โดนปะทุกคนอ่าล่วงไปหนึ่งแล้วครับโอเคล่วงสองละทำการเคลื่อนรถไฟเข้าไป ด้านในครับทุกคน มาแล้วผมเคลื่อนรถไฟเข้ามาแล้วแล้วก็เตรียมรับมือ โอเคทุกคนเตรียมรับมือนะ มันมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะปิดตั้งแต่ระยะไกลเลย ปิดไปแล้วหนึ่ง ปิดไปแล้วสอง สามไม่โดนสามโดนละตัวที่สี่โอ้โหใกล้เราเลย โอ้โหใกล้เราเลย โอ้ โอ้ ผมเห็นตัวที่อยู่บนป้อมนู้นแล้วไกลๆแต่ผมยิงไม่ได้ ได้เวลาที่เราจะต้องเคลื่อนรถไฟของเราเข้าไปด้านในรถไฟเกาะ มาละพร้อมชนทุกสถานการณ์คนไหนเจ๋งมาเลยน้องพี่พร้อมละไอ้พวกโจรกระจอกทั้งหลายเดี๋ยวพี่ขี่เข้ามาจนสุดเลยละกัน นะครับดื่มน้ำมันงูก่อนทุกคนวิ่งขึ้นมาด้านบนเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพมุมกว้างว่าเป็นยังไง โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะปิดทุกตัวก่อนนะครับพอปิดทุกตัวเสร็จผมก็จะหมุนสวิตช์ โอเคน่าจะหมดละ พร้อมเปิดสวิตช์ครับทุกคน แล้วก็รอสี่นาทีเท่านั้น นี่ไงล่ะเป็นไงผมพารถไฟหุ้มเกราะผมมาที่ แปดสิบกิโลเมตร <laughs> ของจริงอ่ะทุกคนมันมาแล้วนะครับหลังจากที่เราหมุนแล้วเรารอสี่นาทีนะครับตอนนี้สามนาทีสี่สิบวิละ เดี๋ยวผมก็จะเก็บของรอ โหยิงไม่ถึงนะครับทุกคนไกลมากระหว่างนี้ก็ฟาร์มเงินแดงรอแล้วกันครับทุกคน อย่างน้อยเราก็มีเงินแดงไว้ซื้อของนะครับ โหสบายแล้วทุกคนลุ้นแค่ว่าตอนกลางคืนจะเป็นคืนของอะไรแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เก็บเงินเก็บกระสุนเพิ่มไปก่อนเรื่อยๆ ปิดตั้งแต่ระยะไกลเลยครับง่ายทุกคน ถ้าเกิดเราปิดตั้งแต่ระยะไกลเราจะเล่นง่ายนะครับ โอเค ลูกทรงลูกซองผมจะไม่เก็บนะ ตอนนี้เหลือประมาณสองนาทีห้าสิบวิมันมีซอมบี้มาจากไหนวะ <laughs> แล้วซอมบี้วิ่งอย่างไว โอ้โหทุกคนเยอะจัด โอ้ซอมบี้วิ่งเร็วจัดทุกคนดูดิ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเค โอ้โหมันมีฝูงซอมบี้มาด้วย <laughs> โคตรเยอะครับทุกคนฝูงซอมบี้เอาเคยซอมบี้มันเกิดเรื่อยๆนะเราต้องระมัดระวังด้วยครับทุกคน ขอเข้ามาทีละตัว ที่เหลือแล้วก็เก็บกระสุนเก็บอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเก็บเงินเงินแดง ว้าวมันมาแล้ว โอเคได้อยู่ อีกไม่นานก็น่าจะหมดเวลาครับทุกคนอีกหนึ่งนาทีนิดๆผมก็ฟาร์มเงินแดงแบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ พาทุกคนแบบชิวๆนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนลองขึ้นไปบนรถไฟเราดูสิ ว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ผมกำลังเก็บเงินแดงอยู่ โอ้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าทุกคนเหลืออยู่หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนรถไฟให้ดู ตอนนี้ผมเก็บหมดทุกหลังละ โอเคมาดูซิว่ารถไฟ รถหนามของเรานั้นจะช่วยชีวิตเราได้หรือเปล่าถ้ามีซอมบี้มากระหน่ำเรา <laughs> เราเรียกเหลือหนึ่งนาทีสามสิบสามวิครับทุกคน มาหนึ่งนาทีสิบสามวิไหนมาดูซิว่าจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับรถหนาม นี่มันวิ่งไปไหนอ่ะทุกคน เหมือนว่ามันวิ่งไปด้านหน้านะครับมันวิ่งไปทำอะไร <laughs> มันวิ่งไปทำอะไรด้านหน้ามาทุกคนห้าสิบแปดวิสุดท้ายครับแต่เขาวิ่งไปด้านหน้าทำอะไรไม่รู้ ดูสิเขาอยู่ด้านหน้ากันหมดเลย โอ้โห โอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้วเปลี่ยนเขาเขาเปลี่ยนทิศทางละโอ้โหเขาขึ้นมาโอ้โหเขาขึ้นมาได้ผมก็ปาอันนี้ไปสายฟ้า เป็นศพดีครับมาทุกคนสามสิบห้าวิสุดท้ายโอ้โหเขาก็ยังมากันไม่หยุดนะครับกระหน่ำมาเรื่อยๆมาตัวไหนขึ้นมาได้ผมจะทำการสอยทีละตัวกับอีกยี่สิบเจ็ดวิเท่านั้น มีขึ้นมาอีกหรือเปล่า มาดูว่าคืนนี้จะเป็นคืนของอะไรยี่สิบวิสุดท้ายครับทุกคนเป็นคืนของซอมบี้นั่นเองโอ้ผมว่าชิลแล้วทุกคนไม่มีอะไรเยอะแล้วตอนนี้ เขาก็พยายามขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ ไหนเราลองเคลื่อนรถไฟสักนิดหน่อยได้ปะ โอ้สุดทางแล้วครับทุกคนอันนี้คือสุดละเคลื่อนที่อีกไม่ได้แล้วครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับรถไฟหุ้มเกาะของเราหุ้มเกาะลวดหนามนั่นเองครับชนะแล้วครับทุกคนแปดสิบกิโลเมตรหรือว่า แปดหมื่น เมตรนั่นเองครับทุกคนโอ้โหโคตรมันนะครับน้ำมันงูแทบไม่ได้กินอ่ะทุกคนกินประมาณอันสองอันเอง <laughs> รถไฟหุ้มเกาะลวดหนามทุกคนก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับซึ่งลวดหนามก็ราคาไม่แพงราคาประมาณหนึ่งชิ้นยี่สิบเงินเขียวในเกมนั่นเองนะครับก็สามารถช่วยชีวิตเราได้เยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดระหว่างที่ซอมบี้มาชนแบบเยอะๆครับลวดหนามเราก็จะพังหรือว่าหลุดออกไปนั่นเองครับก็คือเสียหายไปเลยนะครับทุกคนเอาละครับอยากให้ทำรถไฟอะไรอีกคอมเมนต์มาด้านล่างเยอะๆหน่อยนะครับทุกคนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับรออ่านคอมเมนต์คนดูอยู่นะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย